สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มทีมเช่นเคยนะครับ เรายังคงอยู่ที่เดิมนะครับ อยู่กับหัวหน้าจร๊ยจอมโหดบรรหา กับทีมงานของหัวหน้าจร๊ยครับ อ่ะวันนี้ เรามาดูกันต่อครับ กับงานแก้ดินสไลด์ครับ โอ้ ขุดถึงละ ขุดถึงพื้นมาแล้ว พื้นแข็งมาแล้วครับ ตอนนี้หัวหน้าจร๊ยกำลังเอาไม้ ลงไปทำการเสียบไว้ครับ เสียบครับ เสียบไว้ อ่ะนี่ทำอะไรต่อเนี่ย อ๋อจะต่อครับ นี่ต่อครับ หัวหน้า แม็คโครนะไม่ใช่ปั้นจัน <laughs> ผมก็แซวแกเล่นไปฮะ เห็นไหมเวลาแกตอก เสาเข็ม หรือตอกไม้เนี่ยแกจะเอา ตักดินไว้ในบุ้งกีฮะ แล้วทำการตอกครับ เพื่อว่าให้บุ้งกีนั้นมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น ในการกระแทกไม้ลงไปฮะ โอ้ไม้นี่ เอาลงมาเรื่อยๆฮะ เจ้าส้มเช้งกำลังขนลงมาฮะนี่ จะเป็นรากไม้ เศษไม้ หรือท่อนไม้ เอามาให้หมดครับ มีอะไรลงมาให้หมดครับ ลงมาเลยเอาลงมาเลยฮะนี่ เศษไม้ฮะ หัวหน้าจร๊ยจะเอาทำมา เอามาอัดรองพื้นนะพวกเศษไม้เนี่ย เอามารองพื้น ส่วนท่อนไม้นี่จะเอามาปักครับ นี่เศษไม้นี่จะมารอง ส่วนไม้นี่จะมาปักครับ งานนี้หัวหน้าจร๊ยบอกว่า ไม่มีพลาดครับ ไม่มีพลาดอีกแล้ว โอ้โห ทำไปทำมานี่ งานแก้ดินสไลด์นี่ ไม่ใช่ของเล่นๆเลยนะ2 วันแล้วครับ2 วันแล้วครับที่ทำการแก้นี่ ด้านล่างนี่ก็แก้ไปแล้ว ปัดไปแล้วอัดไปแล้ว แต่ง slope ไว้แล้วฮะนี่ เห็นไหมฮะ ทำไปแล้วนะ เรียบร้อยครับข้างล่างสุดนี่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังจะเอาไม้ลงไปปักครับ พอปักเสร็จแล้วทำไงต่อ ก็จะเอาดินเข้าไปบดเข้าไปอัดครับ เอาดินเข้าไปอัดครับ ตอนนี้กำลังส่งเศษไม้ลงไปก่อน ถึงยัง เริ่มถึงนะฮะ นี่ยังเหลืออีกจุดหนึ่งนะครับ ที่จะต้องทำการ แก้ดินสไลด์ฮะ เหลืออีกจุดหนึ่งนะฮะ นี่ฮะอยู่ตรงนี้ฮะด้านหน้าผมนี่เองฮะนี่ฮะ เหลืออีกจุดหนึ่งนะฮะแต่จุดนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ฮะ ไม่กว้างเท่ากับจุดที่กำลังทำอยู่ครับ จุดที่กำลังทำนี่กว้างครับ กว้างแล้วก็ยาวฮะ นี่ ผมบอกแล้วไงว่า เศษไม้อะไรก็เอาลงมาเหอะนี่หัวหน้าโจจะเอารองครับรองพื้นฮะ ขุดต้องขุดให้เจอดินแข็งครับ ถ้าเจอดินเปียกนี่ขุดออกให้หมด นี่ เอาไปรองไว้เลยนะเอาไปรองพื้นไว้เลยฮะ คิดดูเอา ดินเอามากองไว้จนเป็นภูเขาอยู่ตรงนี้แล้ว ต้นไม้นี่ก็จะเอาลงนะนี่หัวหน้าโจ้ยบอกว่าต้นมะขามต้นนี้ก็จะเอาลงเช่นกันครับ แต่จะเอามา ปัก ตรงที่พังที่ดินสไลด์อีกที่หนึ่งครับที่ผมให้ดูเมื่อกี้นี้ นี่ คนที่มีร่มอยู่นี่ไม่ใช่ใครนะครับเจพึ่งนะ <laughs> นั่งช่วยลุ้นนั่งช่วยลุ้น นี่ เอาไม้รองพื้นแล้ว เอาเศษไม้รองพื้นแล้วเอาดินทับครับ โอ้โหท่อนนี้ใหญ่จริงๆนะ จิบจิบครับหัวหน้าบอกว่าจิบจิบงานแก้ขนาดนี้จิบจิบนี่มีการดัดอีกนะ เอาให้มันตรงเลยนะ เศษไม้รองพื้นแล้วเอาดินกด เอาดินลงไปทับครับ โอ้โห ผมก็นึกว่า จะจิบจิบ จิบจิบครับโอ้โห3 วันนี้แล้วเนี่ย บอกว่ารอบนี้เอาให้ชัวร์จ้าไปเลย ไม่มีสไลด์แล้ว แล้วหัวหน้าเขาไม่ใช่เอาดินใส่ทีเดียวนะครับใส่ทีละชั้นนะ บดอัดทีละชั้นนะแล้วก็ดึง slope ครับไม่ใช่ว่าใส่เต็มไปเลย ไม่นะ ใส่ทีละชั้นครับ แล้วก็เสียบไม้ลงไปอีกนะ แล้วก็วางเศษไม้รองพื้นอีกนะ นี่ฮะโอ้โหหลายขั้นตอนนะฮะ ไม่ใช่ว่าเสียบไม้แล้วเอาเศษไม้รอง เอาดินกลบเลยไม่ใช่นะทำทีละชั้นครับ พอถมตรงนี้แล้ว ชั้นต่อไปก็เอาเศษไม้ลงอีก เอาไม้ปักอีกครับ ทำไปเรื่อยๆครับจนจะถึงชั้นบนนี่แหละ อ่ะด่านนี้ก็ ขนมาขนเศษไม้มา มีเท่าไหร่เอาให้หมด ลงมาให้หมด ยังมีกอไผ่อีกกอใหญ่ๆเลยนะหัวหน้าจร๊ยบอก ยังมีกอไผ่อีกกอใหญ่ๆอีกกอหนึ่งครับ จะเอามาทำการ ปักนี่ฮะ เอาละเอาละ เอาเศษไม้รองพื้นและดินใส่และนี่ขึ้นไปย่ำนะฮะนี่ฮะขึ้นไปย่ำนะฮะ ทีนี้มันพังให้มันรู้กันไปเลย ทำดีขนาดนี้นะฮะนี่ เศษไม้รองเอาดินลงเอาแม็คโครขึ้นไปเหยียบ ทับอีก นี่ฮะย่ำอีกครับย่ำอีกฮะ อ่ะเอื้อมไปเอาไม้ไปปักอีกครับ ท่อนเล็กท่อนน้อยตอนนี้มีประโยชน์ครับ ทางนี้ก็ลากกิ่งไม้ลงมาเรื่อยๆฮะ เอาไปรองพื้นนะ นี่ เจ้าส้มเช้งฮะกำลังขนไม้ลงไปข้างล่างฮะ ไอ้เจ้าปีศาจฮะ โอ้ ขุดหลุมครับขุดหลุมอีก นี่ ที่ขุดอย่างเงี้ยเพราะอะไรเวลาต่อเข้าไปไม่ได้ต่อเข้าครับ พรวนก่อนพรวนดินไปก่อนครับนี่พรวนดินให้มันร่วนก่อนครับ เดี๋ยวจะเอาไม้ตอกลงไปนะ ถ้าไม่พรวนอย่างนี้เวลาเราเอาไม้ตอกลงไปปุ๊บ หักครับมันจะหัก นี่หัวหน้าจร๊ยเริ่มแล้ว เริ่มเกลี่ยไม้มาแล้วนี่ต้องขุดก่อนนะ พูดง่ายๆก็คือพรวนดินนะ พรวนดินครับเวลาปักมันได้กดลงไปได้ฮะ นี่ฮะ ถ้าไม่พรวนนี่เวลาเราปักไม้ไปไม้ไม่จะหักฮะ เอาละเอาดินใส่บุ้งกีฮะต่อครับ เพิ่มน้ำหนักนี่ เอาเข้าไปฮะลูกพี่เอาเข้าไปฮะ โอ้โห ไม่อยู่ให้มันรู้กันไปฮะนี่ นี่ฮะวิธีทำของหัวหน้าจร๊ยฮะ อ่ะ ใส่ไปเรื่อยๆฮะท่อนเล็กท่อนน้อย เอาปักให้หมด นี่ฮะพรวนดินก่อนนะฮะ แล้วค่อยเอาไม้ปักลงไปฮะ มันได้กดเข้าง่าย ถ้าไม่พรวนดิน เจอดินแข็งมันปุ๊บ มันจะทำให้ไม้หักครับ นี่ตอกซ้ำไปอีก ปั้นจันหรือเปล่าเนี่ย เอาให้มันสุดๆ โอ้โห ไม่อยู่ให้มันรู้กันไปเลยครับ เศษไม้ก็ทยอยลงมาเรื่อยๆฮะนี่ เจ้าสมชิงกำลังทยอยเศษไม้มาให้เรื่อยๆฮะ วันนี้ผมก็พามาติดตาม หัวหน้าจร๊ยครับกับการแก้ดินสไลด์ครับ ให้เห็นแล้วครับว่า วิธีการแก้ดินสไลด์ของหัวหน้าจร๊ยทำอย่างไรครับได้เห็นกันแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมพามาติดตามอีก แกจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆฮะจนถึงชั้นข้างบนนี่แหละฮะ ไม่ใช่ว่าปักข้างล่างจบแล้วจบเลยไม่ใช่นะ ทำสองชั้นนะ ทำแล้วก็ถมไปชั้นหนึ่งแล้วก็ต่ออีกเหมือนกันนะ ทำแบบนี้แหละฮะ รับรองอยู่แน่ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeamครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ